สวัสดีครับพี่น้องชุมชนเกษตรกร คนเลี้ยงหมู สุกุสุคนครับ เช้ามื้อนี้ครับบ่ได้จะพาไปเบิง บ่ได้พาไปเบิงเรื่องของหมูครับ จะพาพี่พาน้อง มาเบิงบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายังมื้อเช้านะครับ เช้ามื้อนี้ครับ ช่วง บ่ายฝนแล้วครับผมเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้อง อ่ากับพาพี่น้องไป ชมไฮ่ชมนานะครับเลาะเบิ่งน้ำไฮ่น้ำนาครับมื้อนี้ก็มีอุปกรณ์ <laughs> นี่นะครับ มีบักโจกนะครับ ไปเลาะน้ำนานะครับมื้อนี้ครับพิเศษเล็กน้อยนะครับ จะพาพี่พาน้อง ไปยามตรงครับพี่น้องใส่ตรงใส่ท่อไว้น้ำไหลทงไฮ่ทงนาครับ นะครับ <coughs> พาพี่พาน้อง ไปยามตรงเบิงจะมีอีหยังติดจักน้อยบ่นะครับป่าหน้าครับป่าหน้า นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้อง ไปเลยครับผม นะครับพี่น้อง <coughs> นอกจากว่าจะ เลี้ยงหมูนะครับ <laughs> อ่าปกติแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันนะครับนะครับ เดี๋ยว มารอเบิ่งว่า น้ำกันแท้ยังมีบ่นะครับ กันแท้ขาดบ่ <laughs> ฝนตกแห้งครับ หน้าผมเป็นหน้า เป็นหน้าใกล้บ้านครับพี่น้องหน้าติดกับหมู่บ้านนะครับ น้ำหมู่บ้านก็ไหลลงมานะครับ ไหลลงมาใส่หน้านี่แหละนะครับน้ำแห้งจักหน่อยครับก็ ค่อนข้างที่จะ ลำบากครับหน้าไกลบ้านนะครับ เพราะว่าน้ำมันแห้ง อ่า คันแท้หน้าก็ต้องเฮ็ดใหญ่จักหน่อยครับ คันแท้หน้าตะคู่ใหญ่ <laughs> เพื่อ ป้องกัน บ่ให้มันขาดนะครับ แต่ว่า ข้อเสียก็มีนะครับคันแท้หน้าใหญ่บ่แม่นว่าข้อดีมีแต่ข้อดีเด้ ข้อเสียครับพี่น้อง ขี้ข้านตัดหญ้าครับ <laughs> มันตัดตัดยากมันคู่ใหญ่ครับ มันคู่ใหญ่ อ่า คู่ใหญ่หลายเวลาเขายื้อลงไปก็ มันเจ็บหลังเจ็บแอวไหมพี่น้อง <laughs> มันเลิก <laughs> อ่านะครับ เลิก หน้าผมก็ เป็นเขาหน้าวานนะครับ พี่น้อง เขาหน้าวาน บ่ได้ดำนะครับดำบ่ไหวครับพี่น้องซุมื้อนี้ ต้นทุนโอ้สูงเหลือเกินนะครับ เพราะว่าจะเป็นค่ารถไถ ค่าคนดกก้า นะครับ ค่าจ้างคนมาดำ นะครับ ค่าปุ๋ย ค่าเกี่ยวโอ้สรุปแล้วเนี่ย การทำให้เขาจ้างดำเอาปีหนึ่งเอาลงทุนมันหน่อยเด้อครับพี่น้อง เครื่องแสนได้อยู่ดอก <laughs> นะครับ เครื่องแสนได้ ก็เลยต้องใส่วิธีการว่านเอาครับ ว่านเอา หน้าผมใส่เข่าพัน ท้องถิ่นเขาเอิ้นเข่าพันอีเตียครับพี่น้อง สายพันธุ์อีเตียนะครับ เพิ่นว่าหมากมันดกว่าซั่น แต่ว่า กระดกอีเลียครับแต่ว่าต้องว่านทีหน่อย น้ำต้องถึงจักหน่อยนะครับ ขันไทยหน้ามีหญ้านี่เขาอีเตียนี่ สู้หญ้าบ่ได้ครับใหญ่บ่ทันหญ้า นะครับข้อเสียของมันคือใหญ่บ่ทันหญ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง นะครับยามมื้อเช้าเช้าๆนะครับ น้ำก็มีทุกไร่ทุก นะครับก็ดีอยู่ ครับคันแท้หน้าก็หนูก็เริ่มมาแล้วพี่น้องโอ้ คากิรีนี่เขากำลังที่จะ ใกล้จะอุ้มท้องแล้วครับพี่น้องช่วงเวลานี้เนาะ ผู้ใดผู้เป็นพ่อเป็นแม่ที่เบิ่งคลิปผมก็คงจะรู้ว่า ช่วงเวลานี้ เขากำลังจะอุ้มท้องแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกับมาฮอด หม่องที่จะ ยามตรงแล้วครับพี่น้อง เออ นะครับเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ้ง ว่ามันจะมีป่าลงบ่ นะครับ อันนี้ที่ทางน้ำไหลลงครับ ฝังท่อครับเป็นท่อ พี วี ซี ครับคันแท่หน้านี่ครับที่ผมว่าคันแท่หน้าใหญ่หลายนี่แหละครับใหญ่คักอีหลีนี่ <laughs> ดูนะครับไฮหน้าข้างล่าง นี่ไฮหน้าข้างเทิงนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทุ่งไฮทุ่งหน้าอันนี้เป็นถนนนะครับถนนเส้น บ้านขะเมกอำเภอดอนจานนะครับสามารถ วิ่งทะลุ ไปถนนตัดไม้ เอ หนึ่งสอง เอช เอ เอช หนึ่งสอง บ่นะครับเชื่อมระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์มุกดาหารได้นะครับ นี่นะครับ เส้นนี้ก็ไปอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดได้คือกันนะครับ ท่านพี่น้องมาจาก ทางพุละครับฝากฟัง อำเภอย่างตลาดอำเภอสาสขันหรือว่าทางขอนแก่นกันนวล อุดรคันจะไปร้อยเอ็ด ไป ยโสไปอุบลคันจะลัดมาทางนี้ก็มาได้ครับพี่น้องเป็นถนนลาดยางสะดวกครับการ ถนนสะดวกบ่มีผิวขรุขระหยังครับแล้วก็ไปทะลุถนนเส้น จังหวัดกาฬสินธุ์ มุกดาหารนะครับแล้วเราก็ตัดขึ้นอำเภอโพชัยไปยโสไปหยังได้เลิกนกท่าไปอำนาจเจริญได้หมดนะครับพี่น้องสะดวกครับซุมื้อนี้ครับการสัญจรนะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่ง เอ่อ เบิ่งตรง <laughs> บอกง่ายๆเบิ่งตรงเนาะว่าจะมานบ่มานครับไปเบิ่งครับ เอา นี่นะครับพี่น้องมองผมมองผมจะมายามตรงครับ ปูกันหลายเลยครับ มาแล้วเนาะมีอย่างเนาะโอ้ย มีโอกาสก็ ครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ได้ครับ <laughs> บ่มีหยังครับมีแต่กับปูนะครับแล้วก็ลูกปลานิ่นนิดหน่อยนะครับ บ่มีหยังนะครับ ปลาพันลงนะครับ เอา บ่ครับ <laughs> เอาละครับพี่น้องก็ แล้วแล้วครับยามตรงนะครับ ก็บ่มีหยังครับพี่น้อง เนื่องจากว่า ป่ามันบ่ทันได้ลง นะครับป่าบ่ทันได้ลง ก็ได้แต่กับปูสี่ห้าตัว ครับลูกปลานิ่นนะครับ ลูกปลานิ่นเนี่ยลงมาจากสาครับ เนื่องจากว่าพูดละอยู่ข้างเทิงผมนะครับตรงคอกหมูก็เป็นสาเนาะ อ่าค่อยดักน้ำสิลงมาจากหมู่บ้านเทื่อนึงนะครับ ก็มีปลามีอย่างนี้นั่นนะครับลูกปลานิ่นอาจจะลงมาจากตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะยางเลาะเบิง คันแท้จักหน่อยครับพี่น้อง ตอนนี้คันแท้ก็คันแท้หน้าก็เริ่มจะหกแล้วนะครับหญ้าเริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ พวกหนูพวกหยังก็เริ่มจะมา หากินมาอยู่มาอาศัยน้ำ คันแท้หน้าแล้วนะครับขันห้องว่าฝ้าวตัด มันก็จะเฮ็ดห้างเฮ็ด อิหยังใส่นะครับ ขาด <laughs> จงโปงเจงเปงครับพี่น้อง นะครับเพราะว่า อีกจักหน่อยนะครับก็จะเข้าช่วง ฤดู ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ เราก็ต้องดูแล คันแท่หน้าให้มันสามารถ กักเก็บน้ำกักเก็บน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่า นี่ยังนี่ ครับ เก็บน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่า ฝนก็จะเริ่ม หายไปนะครับในช่วง เดือนตุลานะครับ เพราะว่าช่วง เดือนสิงหาตุลานี่จะเป็นช่วงที่เขากำลังที่จะอุ้มท้องนะครับ อันภาษาบ้าน เฮาบ้าน ทางอีสาน จะว่าว่าอิหยังก็เขากำลังใส่แหวนบ่ กำลังกลมบ่นะครับกำลังอุ้มท้องนะครับ อ่า หน้าขันมีน้ำ ในช่วง เวลานี้ก็เขาก็จะได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ น้ำหน้าเขาก็ต้องขังไปจนฮอด จนกว่า เขาเฮา เกสรเขาอ่ะคูเบิดแม่นบ่ครับ เนาะ นอกจากว่ามันจะสอดห่วงสอดหยังขึ้นมาแล้ว ต้องเบิ่งว่าน้ำต้องอยู่ฮอดจน เขา เกสรหลุดออกไปเบิด นะครับ เขาจึงจะเต็มเม็ดเต็มหน่วย เออสังเกตเบิ่งไฮหน้าคันแท้แล้วก็ หนูก็หลายแล้วครับพี่น้อง เริ่มมาขุดมาหยังแล้วครับนี่ มีแต่หูหนูครับนี่ นะครับโอ้อันตรายแล้ว นะครับ ผมเองก็ เฮ็ดงานประจำนะครับจันทร์ฮอดศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้พัก บ่ค่อยได้หยุดนะครับบ่มีเวลามาตัดหญ้าคันแท้ นะครับยามมื้อเช้าก็ต้องเกลือหมูเกลือหยังนะครับพี่น้อง ก็ค่อนข้างเฮ็ด งานหลายหน้าอยู่นะครับพี่น้อง เฮ็ดงานหลายหน้า จับหน้าชนหลังนะครับ เอ่อบ่มีเวลา ที่จะมาดูแลท้องไร่ท้องนานะครับ ก็มาได้แต่ยามมื้อเช้าจังซี่ล่ะก็เฮ็ดได้แต่ย่าง เลาะเบิ่งครับพี่น้อง ย่างเลาะ <laughs> ก็ต่างออกกำลังกายนะครับ ก็เบิ่งว่ามีหม่องใดรั่วหม่องใดซึมบ่นะครับ น้ำอยู่บ่ คันแท้มีน้ำบ่นะครับ หกบักอย่างหนักครับคันแท้ตอนนี้ หกคัก ดีอยู่ครับปีนี้คันแท้บ่ค่อย ทะลุบ่ค่อยขาดปานใดนะครับ คันแท้หน้าคัน หกอีหลีมีเวลาตัดก็คงต้องได้ จ้างเพิ่นมาตัดซอยล่ะครับ ก็คงต้องจ้าง เอา คลิปนี้ครับพี่น้องผู้ใด กำลังรับชมรับเบิงนะครับ ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันก็ คอมเมนต์ <laughs> ม่วนๆแสดงความคิดเห็นใต้คลิป ได้เด้อครับเด้อ นะครับ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะครับ เว้าให้กันฟังแหน่หน้าแต่ละธงคือกันบ่ เป็นยังไงนะครับ กระปูหลายบ่ปลาหลายบ่นะครับข้าวงามบ่ ใส่ปุ๋ยยี่ห้อหยัง <laughs> ปุ๋ยกับแพงแพงครับพี่น้อง <coughs> อ่าตรงไห้ตรงหน้าผมกับว่านปุ๋ยเท่าเดียวเท่านั้นครับ <laughs> ว่านหลายก็นั่นบ่ไหว <laughs> ลงทุนไปสองสามหมื่นโอ้ ก็บ่ได้ว่าแล้วนะครับพี่น้องเนาะลงทุนหลายบันไดก็ ก็ดีคือเก่าครับก็ คิดแบบผู้เฒ่ากับเพิ่นก็ว่าเฮ็ดเอาให้เอาหน้านะครับ คันบ่เฮ็ดหยังเลยก็ ปาทิมปล่อยทิม เพิ่นก็สิว่า ปล่อยหน้าทิมนะครับก็บ่ดี นะครับก็ เฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดไปนะครับ เขาก็เฮ็ดแล้วเขาก็มีเขาอยู่ในเล้า อุ่นใจนะครับที่ยังมีเขากินนะครับ ก็บ่ได้ไปซื้อเขา ซื้อตะกับ <laughs> กับกับแพงคือกันทุกมื้อนี้ ครับ ค่าใช้จ่ายในการ ดำรงชีวิตซุมื้อนี้โอ้กะ ค่อนข้างที่จะ สูงพอสมควร นะครับพี่น้อง เอ๊ ตรงนี้น้ำมันคือหล่นกันแท้นอ พอน้ำบ่ไหลได้นี่ อ่ะมาเป็นหยังเดี๋ยวมาเบิ่งใหม่ กระปูกันหลายๆเลยครับพี่น้อง กระปู ปีนี้กระปูหลายครับ จะบอกให้ฟังว่าตอนว่านเขานะครับฝนก่อนจะว่านเขาฝนมันก็ดีเนาะครับปีนี้ ตกอยู่ว่าสันนะครับน้ำหงให้หงหน้า หาจังหวะว่านแทบจะบ่ได้ กระปู มีน้ำมีฝนนะครับ แพร่เสร็จแล้วครับพี่น้อง แพร่ ออกลูกออกโตโอ้ยลูกกระปูตอนว่านเขา แตกโคบโคบอยู่ครับพี่น้อง แลนตัดหญ้าสิแลนจากคันแท่ลงให้หน้า โอ้คักคัก นะครับกระปูหลายคักปีนี้ เอา คลิปนี้ครับ ถ้าพี่พี่น้องยางเบิงไฮเบิงหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับ กำลังแรงใจที่กดติดตามช่อง YouTube ช่องบันทึกเรื่องของหมูกับฟาร์มนาย Boy and Newton คนเลี้ยงหมูครับอยู่บ้านนา ตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง คลิปนี้ เอ่อ เอ่อขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ